เรื่องวันก่อนเธอก็ใจผิดไป
No baby I never lie.
เอ๊ะเดี๋ยวสิเขาก็แค่พี่ชาย
Sorry if I made you cry.
คอยมาถามว่าฉันคิดไง ยังไม่รู้แต่อย่าเพิ่งคิดไปไกล ก็งานมันยุ่งเลยไม่ค่อยได้โทรไป Baby boy baby boy bomb bomb bomb
ไม่ได้ใจร้ายที่ชอบเห็นเธอวุ่นวายใจก็อยากเข้าไปวนเวียนอยู่ในหัวใจเธอ
ก็จะมา take care กันซะดีดีไม่ต้องรีบร้อนตอนนี้มันกำลังดีจะรีบฉันเลยก็คงไม่นุกแล้วสิ You better stop ฮ่าฮ่าฮ่า
เหมือนเธอจะดูไม่มั่นใจเอาซะเลย เธอคงจะรู้สึกว่าฉันนั้นแปลกไป
แต่ถ้าเธอลองมองตากันจะรู้เลยก็เธอคิดไปเองทั้งนั้น
แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอก ลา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 รักจริงนะไม่หลอก
ลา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 แต่จะรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหนอย่าให้ต้องรีบฉันเลยเลย
Cause I need a little bit, need a little bit of your love,
love แค่หลอกว่าไม่ได้รักแต่ไม่ได้หลอก Trick or treat
ไม่ได้อยากจะเล่นตัวเค้กเอาให้ชัวร์กลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปสักวัน
ขอให้จริงใจไม่ใช่แค่จริงจังเพราะยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่นเที่ยวไปตามใครต่อใครว่าสรุปฉันยังไงก่อนที่เธอจะได้ใจ Boy you better think twice
Now it's my turn to roll the dice. Eeny, meeny, miny, mo. แล้วเธอจะรู้ว่ารักจริงไม่ได้หลอก ลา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 รักจริงนะไม่หลอก ลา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 แต่เธอรักแล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไปไหน
อย่าให้ต้องรีบเฉลยเลย
Cause I need a little bit, need a little bit of your
love love
แค่หลอกว่าไม่ได้รักนะไม่ได้หลอก Trick or treat.
โอ้ยโอ้โหสวัสดีครับน้องๆ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่ปุ๊กลุกสวัสดีครับ พี่แตมครับ พี่จิมมี่สวัสดีครับ
พี่ปุ๊กลุกน้องๆจากโฟร์อีฟโอ้โห นี่นั่งกันดูตายแล้ว เดี๋ยวก่อนคุณอยู่เก้าคนในตู้นี่
ใช่ครับป๋า
สนุกเลยที่เพลิน
โอ้โห มีความสุขจริง
มาดีเดียววันนี้โฟอีฟนะเอ่อมีอะไรอวยพรพี่กันหน่อยไหม
ฝั่งนี้เป็นตัวแทนให้ทีมพี่นิกกี้ทีมสีแดงแล้วกันค่ะ
อุ้ยทำไมน้อยจังเลยมีสามคน อ๋อสามกับสี่สามกับสี่โอเค
ไม่เป็นไรเพราะว่าเรารู้แล้วว่าทีมสีแดงคะแนนนำอยู่ยังไงวันนี้ก็ต้องชนะแน่นอนค่ะใช่
ครับน้องขอบคุณมากนะครับ
สีดำไม่ต้องเสียใจค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะนำแต่ว่าวันนี้เราต้องชนะแน่นอน
เออ
โอเคโอเค
วันนี้ไม่ยอมแพ้น้องชายเด็ดขาด เอาเต็มที่
โอเค
อยากดูสักโชว์เลยไม่ได้จะโชว์ให้ดู
เดี๋ยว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 ใจดูเดี๋ยวใจดูโฟอีฟเดี๋ยวมานั่งเป็นกรรมการสักคนหนึ่งมีใครมีใครไหม
หนูค่ะ
ชอบดูมายากลไหมชอบดูมายากลไหม
จริงๆ เป็นคนที่แบบว่าดูมายากลแล้วแบบมีความเกรงค่ะ เพราะว่าจะรู้สึกแบบมองตามไม่ทันค่ะ แล้วเราก็จะแบบเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดเวลา
น้องอายนะ เดี๋ยววันนี้เป็นกรรมการให้เราหน่อยนะครับขอบคุณโฟอีฟด้วยครับขอบคุณครับขอบคุณครับโฟอีฟ ไปท่าไหนอ่ะโอเคเดี๋ยวน้องอายเชิญนั่งประจำที่ก่อนลูก คะแนนนะตอนนี้นะโพแดงนำโพดำอยู่ถือว่าคะแนนนี่สูสีมาก
ครับมาครับ
เดี๋ยวคู่นี้ต้องมาเจอกันเดี๋ยวผมขออนุญาตคุยกับหัวหน้าทีมก่อนได้ไหมหัวหน้าหัวหน้าเชิญครับ หัวหน้าเชิญ วันนี้โชว์ของนิกกี้เราฝึกยังไงฝึกยังไง
โชว์ของนิกกี้วันนี้ผมเอามายากลอีกรูปแบบหนึ่งให้ดูเป็นกลที่ทุกทุกครั้งเราดูกลหนักๆกันมาแล้ว
ใช่ใช่
อันนี้เป็นดูกลแบบสบายสบายเอฟเฟกต์แบบไม่ได้แรงมาก สนุกสนุกเป็นการเล่าเรื่องแล้วมีมายากลเกิดขึ้นมา
อ่าฝั่งนู้นนะครับคุณแพทริกครับ
เกี่ยวกับ
คนนี้จะออกดูเป็นเรื่องเป็นราว
ดวงครับ
ครับ
ก็จะออกแนวสนุกสนุกครับวันนี้
สนุกสนานทั้งคู่
มีการ interact กับกรรมการด้วยครับ
เหมาะกับเขาวันนี้กรรมการของเรานะที่มีหน้าที่ให้คะแนนนะครับสามท่านวันนี้เป็นคุณซินดี้คุณสแตมและน้องอาอายนะครับสวัสดีคุณซินดี้ก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวคุณจับตาดูพวกเขาให้ดีๆนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอหัวหน้าไปประจำที่ก่อนพบกับโชว์แรกเลยนะครับเป็นโชว์คุณนิกกี้จากทีมโพธิ์แดง
อ่า สบายสบาย สบายสบายทุกคน สบาย
ทุกคนเขาสบายอยู่แล้วคุณนั่นแหละ
บอกตัวเอง
เอาบอกตัวเองเหรอ
ให้ว่ามันสบายสบายวันนี้อย่าไปเก่งอย่าไปตื่นเต้น
ครับ
อย่าไปตะกุกตะกักกับ
เอาสักที
อยากดูโชว์แบบไหน
เอาแบบไหนครับ
เอาแบบตื่นเต้น
เออ
เดาไม่ถูก
ตื่นเต้นเดาไม่ถูก พี่ซินดี้อยากดูแบบไหนครับ
ฮ่าฮ่าหน่อยก็ได้ชอบ
ฮ่าฮ่าตื่นเต้นอาอายอยากดูแบบไหน
ขอแบบทัชใจเลยค่ะทัช
ทัชใจเสกนกออกจากแขนนี่ไหม
เฮ้ย
อะไรทำไม่เป็น เฮ้ย อย่ามาเฮ้ย เอางี้เอางี้ผมเนี่ยไม่ได้ขี้โม้นะป๋า
ครับครับ
ในชีวิตผมเนี่ย
ครับ
ผมปั้นคนดังหลายคนแล้วนะ
ใครฮะ
ดารงดาราเน็ตไอดอลเนี่ยผมปั้นดังหลายคนแล้วนะมีเน็ตไอดอลอยู่คนหนึ่งผมปั้น
ครับ
คุณหมอคนหนึ่ง
โอ้
รู้จักไหมหมอสุนิน โย่ โย่หมอสุนินโย่
ใครวะใครวะ
ป๋าบอกใครวะ
ไม่รู้จักอ่ะ
อ้าวแสดงว่าสุนินเองไม่ดังจริงนี่หวะ หมอสุนินคือเขาเป็นหมอฟัน
อ๋อหมอฟัน
แล้วพอผมเนี่ยไปเจอเขาไปคุยกับเขามาเนี่ยคือเขาเนี่ยเป็นคนที่ชอบดื่มไวน์มาก
ครับ
แต่ผมก็ถามหมอสุนินว่าคุณหมอไวน์ขวดนึงมันแพงเปล่าเขากินไวน์ขวดเป็นแสนน่ะ ขวดเป็นแสนแล้วผมอะจะเอาเงินที่ไหนซื้อ
นั่นน่ะสิ
เอางี้ดีกว่า ถ้าเราไม่มีเงินซื้อไวน์เนี่ย
เออ
เราทำไวน์เองดีไหม ผมจะทำไวน์จากผ้าสีแดง ผมจะทำไวน์จากผ้าสีแดง
เออ
ผืนนี้
ล่วงแล้วอ่ะมันล่วงแล้วมันล่วงแล้ว
ใจเย็น
อ๋อครับครับครับ
ใจเย็น
อ๋อนี่เป็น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 คิวคุณเนี่ย
ซูโม่กิ๊กใจเย็นๆเดี๋ยวพี่โชว์ให้ดู
โอ้โหเลย
ไม่ไม่เขากำลังออกพลัง
อ๋อโชว์พลังโชว์พลัง
It's a show It's a show
โอ้
ลอย ลอย
อะไรลอย
ลอย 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 ลอยได้ ลอยได้
อันนี้รวมอันนี้รวมในคะแนน
ลอยได้ใครจะไปทำลอยได้ป่า ใครจะไปทำลอยได้
ลอยดูเลยนะ
เอามา
เดี๋ยวก่อนนี่คือโชว์
จะหาว่าเล่นไปแล้วกันนี่รายการจริงจัง
ซินดี้ถามว่าโชว์หรือยัง
พี่ซินดี้
ซินดี้ถามว่า
พี่ซินดี้ this is a program not serious for me is a just funny
พี่
เดี๋ยวก่อนไม่ได้อยู่นิ่งๆเขาพูดไทยได้
โทษพี่เอางี้เดี๋ยวผมจะ
ครับ
เอาผ้าผืนนี้มาทำเป็นไวน์นะครับ
ครับครับครับ
โดยที่กาของผมกานี้นะครับ
ครับ
มีน้ำเปล่าอยู่ข้างในเดี๋ยวผมจะเทให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวทุกคนไม่เชื่อนะครับ
ครับ โอเคโอเคน้ำเปล่า เชื่อแล้วเรากินได้กินได้อ๋อ เอาละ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  อ่า โอเคโอเค
เออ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 
เอาละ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  เอาคนด้วย
คนด้วย ทำไมต้องมอง
พี่ชิม
ชิมด้วย ไม่ ไม่พลากสายตาจากคุณเลยอ่ะ
ผมจ้องคุณคุณซูโม่กิ๊ก เพราะคุณคือคนที่จับผิดผมอยู่ จับผิดผม เริ่มเลยดีกว่า
โอ้โห ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มเลย
เริ่มเลยดีกว่า เอาแล้วนะเอาแล้วนะ เฮ้ย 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 เฮ้ยสีแดงว่ะเฮ้ย เฮ้ยไม่เคยเจอมาก่อนนะสิโชว์เนี่ย ไม่เคยเจอมาก่อนนะสิ
อ้าวอ้าว
ไม่วายมันมันใส่กันนะ
ไม่รู้จริงเหรอว่ามันคือเฮลบูบอย ไม่รู้จริงเหรอ
อ้าว อ้าว อ้าวอ้าวมีหลายสี ผ้าผ้าลอยไม่เอาแล้วนะ เอาผสมเลย เป่าเป่าเป่า เป่า คนหน่อยคนหน่อยไหมคน เออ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 
น้องอาอายคิดว่ามันจะเป็นสีอะไร
สีม่วงค่ะสีม่วง
พี่สแตมคิดว่าเป็นสีอะไรครับ
สีม่วงครับ
พี่ซินดี้ครับ What color do you guess
ทำไมเจอหน้าฉันต้องพูดภาษาอังกฤษตลอดฉันไม่เข้าใจ
เขาพูดไทยได้
I can speak Thai
เขาพูดไทย
พี่คิดว่ามันคือสีอะไรครับ
เขียว
เออ
ง่ายไป
อันนี้ สองอันเลยเหรอ เหลืองอาเจ๊ ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้
ไง เป็นไง ตะกุกตะกักโชว์เป็นไง คือไม่ใช่ครับคือถ้าเกิดว่าเราดึงออกอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะหาว่าผมแบบปรับปุ่มแล้วก็เปลี่ยนอะไรงี้ก็เลยโชว์แบบน้ำเดียวสองสีไปเลย อันนี้แค่โชว์แรก
นี่มีเหรอ
นี่แค่โชว์แรกครับ
โอเคโอเคโอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
แค่ใช้ได้เองเหรอ
สุดยอด และสุด สุด
ขอบคุณครับอา เอางี้งี้อันนี้จริงจังแล้วซีเรียสแล้วผมดูรายการนี้มาเยอะแล้วก็ทุกเทปที่มาดูโชว์ครับ
ครับครับ
ทุกคนที่มาโชว์เนี่ยก็จะเป็นแบบว่าโชว์ไพ่ โชว์อะไรเงี้ย
ใช่
ตอนแรกก็จะโชว์ไพ่นะแต่ก็ไม่เอาละเพราะผมคิดว่าคณะกรรมการเนี่ยคงเบื่อไพ่แล้ว
ครับครับ
ผมก็เลยไปดูเทปหนึ่งก็คือเทปของเกรซการเก้า
ครับ
เกรซการเก้าเนี่ยเขาโชว์ลูกเต๋าเป็นเต๋าไทยใจแต่สำหรับผมเนี่ยผมถือว่าถ้าเกิดแบบเกรซการเก้าเนี่ยธรรมดาไป เพราะผมเนี่ยคือคนที่สอนเกตการก้าวโชว์นั้นอีกทีหนึ่ง ของผมก็เลยต้องใหญ่กว่าเกตการก้าว
ครับ
นี่ มันมีที่มา
เหรอ
ฝามันมีที่มา
ครับ
คือตอนแรกผมไปซื้อนะผมไปซื้อลูกเต๋า
ครับ
ไปซื้อลูกเต๋าแล้วผมก็จ่ายเงิน จ่ายเงินเสร็จแล้วปุ๊บกำลังจะเดินออกจากร้าน
ปุ๊บ
ผมจ่ายเงินตั้งแพง
เออ
เฮีย ไม่มีกล่องใส่ลูกเต๋าเลยเหรอ
อ่า
มันต้องมีกล่องใส่ลูกเต๋าเลย
ครับ
เฮียก็บอกว่า กล่องอยู่ข้างใน
กล่องอยู่ในลูกเต๋า
ผมว่าเอ้ยกล่องมันจะไปอยู่ในได้ไงอ่ะ
เออ
จริงเหรอครับเฮียเฮียก็บอกว่า ลองเปิดดูสิ
เออ
ถ้าเปิดมาจะเจอกล่อง
นั่น
ผมก็ ก็ลองดู ทำตามเฮียไปก่อน ก็เปิดมา
เจอไหม
เจอกล่อง อันนี้คือกล่องนะผมก็ตอนแรกไม่รู้ว่าเอ้ยนี่กล่องเหรอเฮีย ผมก็อ่ะกล่องก็กล่องวะไม่
ทำไม
เฮีย
ใคร
แล้วมัน
ใคร
แล้วกล่องอยู่ในลูกเต๋า
ครับ
แล้วผมจะใส่ลูกเต๋าในกล่องยังไงอ่ะ
นั่นสิ
ก็ดูดิ กล่องมันเล็กกว่าลูกเต๋าไหม
ใช่
กล่องมันเล็กกว่า
เออ
เฮียครับผมใส่ได้จริงเหรอครับ เฮียบอกใส่ได้ไม่เชื่อเอ็งลองเอาลูกเต๋าที่ใหญ่กว่าใส่ลงไปในกล่องดูสิ ผมก็อ่ะ ผมลองก็ได้ โห
เฮ้ย
ได้แล้ว พอได้ปุ๊บก็
ไม่สนุกจริงเว้ย อะไรอ่ะ
ระหว่างที่พี่แบบหัวเราะผมว่า
เออทำไม่
ว่าผมในตะกุกตะกัก
เออใช่ใช่
ระหว่างเมื่อกี้
เออ
ผมแอบเปลี่ยนลูกเต๋าเลยนะ
อ๋อ
เปลี่ยนตอนไหนอ่ะเปลี่ยนตอนไหนแล้ว
แอบเปลี่ยนลูกเต๋าเลยนะตอนแรกลูกเต๋าเป็นสีอะไรครับทุกคน
สีแดง
ค่ะ
ระหว่างที่พวกคุณหัวเราะผม
ครับ
ผมเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วครับ
โอ้โห
งงดิ งงดิ งงกันดิ วู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้
หน้าตาสนุกจริงนะ
หมดแล้ว
จบครับ
ตบมือสิฮะ ตบมือสิฮะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เหลืองอาจารย์
เจอกล่อง กล่องมันเล็กกว่าลูกเต๋าไหม โอ้
เฮ้ยเออ
เปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วครับ
เชิญซินดี้ดูแล้วเป็นไงบ้างโชว์นี้
บอกว่าเป็นการดูมายากลที่เหนื่อยที่สุดเท่าที่เคยเท่าที่เคยดูมา
ทำไมอ่ะ
เพราะมันต้องลุ้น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 ว่ามันเริ่มหรือยังใช่ไหมและลุ้นว่ามันจะรอดไหมและลุ้นว่าต้องพูดภาษาอังกฤษต่อไหมแล้วเสร็จแล้วก็ลุ้นว่ามันจบหรือยัง
แต่ว่าก็ดูก็ดูลุ้นลุ้นกับเขานะ
ชอบสนุก
พี่สแตม
ผมว่านี่มันเหมือนหนัง anti-hero คุณนึกออกไหมคือฮีโร่จะมาแบบเหมือนไม่เป็นอ่ะ เหมือนเหมือนทำอะไรไม่ได้อ่ะ
เออเออเออ
แต่โชว์มันเฮ้ยมันเจ๋ง
มันมันเป็นมันเป็น
คือเขาสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ามันทำไม่ได้แน่ๆแต่พอเขาทำปุ๊บเฮ้ยมันทำพอได้นะ
เออ มันได้เว้ย
คือพอได้ปุ๊บคะแนนมันเลยเยอะเลย
เออไอ้ดูพี่เขาโชว์แล้วเป็นไงบ้าง
สนุกค่ะ สนุกการแบบ perform ของเขาอะไรอย่างงี้ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ entertain เก่งอยู่แล้วแล้วก็ดูเพลินค่ะ แล้วแบบตอนที่แบบอย่างน้ำอะไรเงี้ยที่เปลี่ยนแบบเทน้ำแล้วก็ปุ๊บๆอะไรเงี้ยจากตอนแรกที่เราดูแล้วก็แบบจะได้จริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยเขาจะออกมาเป็นยังไงแต่
เรานึกว่าน้ำเขาจะผสมออกมาใช่ไหม
ใช่หนูคิดว่าแบบเอามารวมๆยำๆกัน
แล้วแต่เขาน้ำเขาออกมาเขาแยกสีด้วยนะ
ใช่
เขาแยกสีนะ
ไม่คิดเลยว่าจะแบบแยกสีคิดว่าจะสีใดสีหนึ่ง
ขอบคุณครับพี่
ก็จับผิดเหมือนกัน
เออแต่มันยากมากมันต้องฝึกนานครับ
จริงเหรอเมื่อเช้า
ถ้านักมายากลธรรมดาทำไม่ได้ มันต้องพวกเก่งๆนะครับ
ตรงนี้ครับโอเคกรรมการนะฮะจำคะแนนไว้ว่าให้เขาสักเท่าไหร่แต่เดี๋ยวดูคนต่อไปตาทีมโพธิ์ดำนะครับคุณเมาครับเชิญ
โพแดงโพดำแล้วก็คณะกรรมการนะครับพิธีกรครับ
ครับ
ทุกคนครับ
ครับ
ทุกคนมีความเชื่อในเรื่องดวงกันบ้างไหมครับ แต่ละคนเนี่ยก็จะมีดวงไม่เท่ากันวาสนาไม่เท่ากันบางคนดวงดีบางคนดวงไม่ดีบางวันดวงก็ไม่เหมือนกันอีก
ครับ
แบบผมเนี่ย ผมมั่นใจพอตัว ในดวงของผม
ครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งผมเลยไปลงทุนครับ แล้วเป็นไง พาพี่พาแม่เจ๊งไปเกือบสิบล้านครับ แต่วันนี้ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเลย
ครับ
ผมจะไม่ใช้ดวงของผมในการเล่นกล แต่ผมจะใช้ดวงของคณะกรรมการทั้งนั้นขอเชิญคณะกรรมการทั้งสามท่านครับน้องอายครับพี่สแตมพี่ซินดี้เชิญมาเล่นกับผมนะครับ ตอนนี้คณะกรรมการขึ้นมาอยู่กับผมแล้วนะครับผมขอ ดูหน้าหน่อยนะครับว่าใครที่มีดวงที่ดีที่สุดในวันนี้ ผมสามารถบอกได้ น้องครับ
น้องอาอายถูกเลือกว่าเป็นผู้ที่ดวงดีที่สุดในค่ำคืนนี้ไปดูกันว่าดวงจะดีขนาดไหน
กล่องนี้นะครับต้องบอกกันว่าเป็นกล่องที่ข้างในนี้ใส่อุปกรณ์ที่ผมจะเล่นกลในวันนี้ให้ทุกคนดูแต่ก่อนที่จะไปเล่นมายากลเนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยมาลองเสี่ยงดวงกับผมก่อน นี่คือกุญแจ ที่สามารถเปิดกล่องนี้ได้นะครับ ก่อนที่จะได้กุญแจดอกนี้มาผมบอกเลยว่า มันยากลำบากมากเพราะว่ากุญแจจริงๆเนี่ยผมทำหายไปแล้ว ผมก็เลยให้ทีมงาน
ครับ
นะครับไปปั๊มกุญแจมาใหม่ และปั๊มมาหลายรอบมาก เอามาเสียบดูใช้การไม่ได้เลยครับ
ในบรรดาเหล่ากุญแจทั้งห้าดอกนี้จะมีเพียงดอกเดียวที่ไขกล่องเซฟนี้ได้ไปดูกันสิครับว่าน้องอาอายจะดวงดีเลือกดอกนั้นได้หรือไม่
แต่เราเพิ่มเดิมพันเข้าไปอีกที่พี่มีของมีค่าอะไรที่ติดอยู่กับตัวไหมที่แบบว่าขาดไปไม่ได้เลยโทรศัพท์กระเป๋าตังค์
มีครับสแตมมีโทรศัพท์
ได้ครับได้ครับ
ใส่ไปเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าเราจะเล่นกันกุญแจห้าดอก น้องต้องทายนะว่าดอกไหนเป็นดอกที่ใช่ เพราะว่าโทรศัพท์ของพี่สแตมอยู่ในนี้แล้วปึ๊บลองดูครับดอกไหนครับ
โอ้ย
ดอกที่เราเลือกอันแรกนี่ที่เราเห็นว่ามันใช่เลยเนี่ยมันก็จะเป็นดอกที่ใช่สำหรับหนู
ดอกที่ใช่ อันนี้ก็ได้ค่ะ
อันนี้นะโอเคเก็บไว้ก่อนนะครับ
ครับ
พี่สแตม
ครับผม
เจ้าของโทรศัพท์ลองดูครับ
เปิด
ลองดอกไหนก็ได้
ดอกไหนก็จะไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อาจจะได้ก็ได้ครับ
อาจจะได้ก็ได้
แต่ผมกำลังพึ่งดวงของน้องอยู่
เอ้ยอันนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้นะครับอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับแต่ละดอกที่ไขไปแล้วเนี่ยเราจะใส่ลงไปนี้
อ๋อ
ใส่ลงไปแล้วเราจะไม่สามารถเอากลับออกมาได้แล้วถ้าเราไม่เจอกุญแจจริง
โอเคโอเค
ใส่ลงไปเลยนะครับตามพี่ซินดี้ครับเลือกเลยครับ
ค่ะดอกนี้ค่ะ
อ่าครับเชิญครับโอ้โหไม่ได้อีกแล้วใส่ไปเลยนะครับ
ครับใส่ไปเลย
ต่อไปเหลือสามดอกแล้วสามดอกนี้มีแค่หนึ่งดอกที่จะสามารถไขได้เปิดได้น้องจะไขเลยไหมครับหรือว่าอยากที่จะเปลี่ยนไหม
อืมเอาอันเดิมนี่แหละค่ะ
อันเดิมนะอย่างนั้นอันนี้พี่จะไม่ขายพี่ทิ้งเลยนะ
อุ้ย
มันอาจจะเป็นดอกที่ใช่ก็ได้นะ
เอาเลยเอาเลย
ทิ้งเลยนะครับ
ทิ้งเลย
ทิ้งเลยนะครับ
ทิ้งเลย
ทีนี้เหลือแค่สองดอกแล้วดอกนี้อาจจะเป็นดอกที่ใช่ก็ได้ที่ทิ้งไปอยากจะเปลี่ยนไหมเหลืออีกดอกหนึ่งมันมีโอกาสเปลี่ยนนะเปลี่ยนได้
เปลี่ยนแล้วกันค่ะเปลี่ยนก็ได้
เปลี่ยนใช่ไหม
เปลี่ยนดอก
ถ้าเปลี่ยนพี่เอาดอกนี้ทิ้งนะ
โอเคค่ะเปลี่ยนค่ะ
เฮ้ยจ้ะ
เหลือแค่ดอกเดียวแล้ว
เอาละ
ที่น้องแล้วนะครับว่าโทรศัพท์พี่แตมกับกลของผมที่ผมจะเล่นต่อเนี่ยผมจะได้เล่นต่อไหม
ครับ
เปิดนะครับโอ้โห
ว้าว
ดวงดีจริงๆดวงดีจริงๆ
โทรศัพท์เข้าพอดีเลยรับก่อน
โอ้ยมีคนโทรเข้าพอดี
ฮัลโหลครับ
อ่าพี่แตมเชิญไปคุยกับแฟนตรงนู้นก่อนนะครับพี่เจนดี้เชิญครับเดี๋ยวให้น้องอายอยู่กับผมก่อนน้องดวงสมพงษ์กับผมแล้ว
ตอนนี้อยู่ในรายการ Workpoint ครับ ใช่ครับ
ทุกคนครับที่ผ่านมานี่ไม่ใช่การเล่นกลนะมันคือแค่การเสี่ยงดวงถ้าเรามาเสี่ยงดวงหนึ่งในห้าสิบสองล่ะ จะได้ไหม โชว์นี้นะครับง่ายมากครับน้องอายครับ
ค่ะ
เพียงแค่ว่าพี่ทำอะไรเสร็จแล้วแล้วพี่จะกดกิ่ง
ค่ะ
น้องก็แค่ทำตามแค่นั้นเอง สมมติพี่ทำปุ๊บปุ๊บกิ้งจบแล้วน้องก็ทำตาม
อ๋อแล้วหนูก็กดติ้ง
ใช่ถูกต้องครับ เริ่มเลยนะครับ
ครับ อ่าสับไพ่สับไพ่สับ
ไพ่ไม่ค่อยเป็น
อย่างนั้นแหละลูก
แค่นี้พอ
ตัดไพ่นะครับ
ค่ะ
แค่นี้พอไม่ต้องเยอะ เอาไพ่บนสุดที่อยู่ในมือเราครับใส่ไปฝั่งตรงข้ามอย่าให้เขาเห็นนะปึ๊บ
ชึบโอเคค่ะ
เอาต่อไปพี่ทำอะไรต้องทำตามพี่นะ
โอเค
โอเคไหม
ได้เลย
อุ๊บอุ๊บ
เอาแหละ ชึบ ชึบ
นี่
ได้อยู่ เออแล้วก็อันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ชึบอุ้ย โอเคค่ะ
หยิบไปเลยครับ
หยิบไปเลย เอาละ เอ้ย
กดเลยครับ ขี้เลยครับ
ขี้เลยนะคะ
มันจะมีใบแดงใบหนึ่งนะครับที่อยู่ในกองของน้องอายหยิบออกมาเลยครับ
หยิบออกมา
เลื่อนออกมา
เลยนะคะ
อย่าให้อย่าให้คนเห็นนะครับ
อย่าอย่าให้คนเห็น
ครับปึ๊บนะครับ เชื่อไหมครับว่า
ยังไงคะ
สองใบที่ออกมาเนี่ย คือใบเดียวกัน
เพราะใจผมตรงกับน้องอาย
เฮ้ย
ไพ่ที่อยู่ในมือผมนะครับ แจ็คโพธิ์ดำครับ และทุกคนเชื่อไหมครับว่า น้องอายเนี่ย ใจตรงกันกับผมก็ต้องหยิบไพ่ใบเดียวกันขึ้นมาได้ น้องอายเนี่ย ใจตรงกันกับผมก็ต้องหยิบไพ่ใบเดียวกันขึ้นมาได้ นั่นก็คือเชิญครับ
ตัวเดียวกันว่า
เลย
แจ็คโพธิ์ดำครับ ตบมือครับเป็นไงครับ แจ็คโพธิ์ดำครับ
โอเค เอามือหน่อย น้องอายเป็นไงบ้างฮะ
ตอนนั้นในหัวหนูคือแบบทำอย่างนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นไหมวะมีแบบคิดอย่างนี้อยู่ตลอดเวลา
คือยังสงสัยอยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
ค่ะ
แล้วตอนแล้วตอนไพ่มันเปิดมาเป็นแจ็คโพธิ์ดำ
ตอนแรกหนูยังงงอยู่ค่ะว่าเอ๊ะเปิดไพ่ทำไมแล้วพอแบบเขาบอกว่าเหมือนกันหนูก็เออว่ะจริงด้วยมันเหมือนกันนี่หว่า
อ๋อ โอเค
ว่าผลลัพธ์มันดีนะแต่มันผมไม่ได้รู้สึกแบบสงสัยว่าอยากจะเห็นอะไรอ่ะ
เอาการนำเสนอการนำเสนอ
มันจะเกิดอะไรขึ้นผมแบบมันไม่ได้นำไปสู่ตรงนั้นครับแค่นั้นเองครับ
คล้ายๆกับคุณแซมนิดนึงตรงที่ว่าเวลาแบบ finale ตรงนั้นน่ะว่าเฉลยแล้วแต่จะบอกว่าจริงๆแล้วเทคนิคการการทำเนี่ย
ครับ
ก็ก็ยากอยู่เหมือนกัน
ยากอยู่นะยากอยู่ยากอยู่
ก็ก็คือต้องมีฝีมือในการเล่าแบบเออ step หนึ่ง step สอง step สามก็ก็มีสมาธิค่อนข้างดี
โชว์น่าสนใจแต่อยู่ที่คณะกรรมการจะพอใจฝั่งไหนถ้าชอบของนิกกี้ยกโพแดงถ้าชอบของเมาส์ยกโพดำมีโพแดงหรือโพดำให้เวลาตัดสินใจครับ
ดอกนี้เปิดได้ค่ะ
อ่าดอกนี้นะ
ค่ะ
ดวงดีจริงๆแจ็คโพดำครับ และทุกคนเชื่อไหมครับว่า น้องอายเนี่ย ใจตรงกันกับผม แจ็คโพดำครับ ตบมือครับเป็นไงครับ